สวัสดีค่ะ Creamy in Germany นะคะ ทักทายจากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้ที่ประเทศเยอรมนีก็แดดออกนะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ วันนี้ครีมก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะคะ วันนี้ครีมมีผู้ติดตามในช่อง YouTube ของช่องของครีมเองนะคะ ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วนะคะ ครีมทำช่องนี้มาประมาณ หก เดือนแล้วนะคะ ก็วันนี้ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะ ครีมขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามารับชมและก็กดไลค์กดแชร์ให้ครีมนะคะ ครีมขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆไปนะคะ ครีมก็จะทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งลองทั้งวิดีโอยาวนะคะ แล้วก็วิดีโอสั้นนะคะ ครีมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้ครีมก็จะพาไปทำน้ำยาขนมจีนนะคะ เพื่อเป็นรางวัลในการ มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะคะ ครีมก็จะให้รางวัลตัวเองด้วยการทำน้ำยาขนมจีนทานนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำขนมจีนนะคะ ฉลองให้กับ หนึ่งพัน subscribe นะคะ แล้วก็ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เลยครีมทำขนมจีนทานนะคะ วันนี้ มื้อเที่ยงของครีมเองนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาเนาะ ก็จะใช้ผงนัวด้วยนะคะ ผงรสดีนะคะ ที่ไม่มีผงไม่มีก้อนคนอร์เนาะ ถ้าใครมีก้อนคนอร์ก็สามารถใส่ได้นะคะ พริกแห้ง ต้มเครื่องก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาไปปั่น ครีมจะใช้พริกแห้งกับพริกสดด้วยนะคะ พริกสด ใส่หมดเลยนะคะ วันนี้เราจะกินเผ็ดๆกันเนาะ ไม่ต้องตกใจเสื้อผ้าที่ครีมใส่นะทุกคน เพราะว่าวันนี้แดดออกดีนะคะที่เยอรมนีนะคะ แล้วก็ ก็นานๆที่จะได้ใส่เสื้อ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เพราะว่าเยอรมนีมันไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าช่วงของฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ ก็คนก็เริ่มปลูกดอกไม้กันแล้วค่ะ ครีมก็สามารถใส่เสื้อ โชว์แขนโชว์ขาได้แล้วด้วยนะคะ เพราะว่ามันอากาศมันไม่หนาวนะคะ แต่ตอนกลางคืนหนาวนะคะ แต่ตอนกลางวันไม่หนาวแล้ว ก็คือ ทั้งอาทิตย์นี้นะคะ จนถึงวันอาทิตย์นี้เลย จนจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็แดดออกดีมากๆเลยนะคะ คนเยอรมันก็ยิ้มออกกันเลยทีเดียวค่ะ พอแดดออกใช่ไหมคะ ก็พากันเดิน ปั่นจักรยาน พากันไปหาครอบครัวนะ มันทำให้คิดก็เป็นยังยังถามสามีอยู่เมื่อวานนะว่าทำไมพอเราแดดออกเรารู้สึกมีความสุขใช่ไหม เพราะว่าเรามันอยู่เยอรมนีมันไม่ค่อยมีแดดเนาะ นานๆทีมันจะมีแดดพอแดดมานะทุกคน มันทำให้ทุกคนมีความสุขยิ้มได้ค่ะ วันนี้ครีมก็ ทั้งดีใจที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็ได้เห็นแดดด้วยค่ะ สุดยอดเลยค่ะวันนี้ ใส่กระชายค่ะ กระชายได้มาจากร้านเอเชียนะคะ ใส่ไปประมาณนี้แหละค่ะ ใบมะกรูดอบแห้งได้มาจากเมืองไทยค่ะ ใส่หอมแดง หนึ่งหัว หั่นชิ้นพอดีนะคะ พี่จะเอาไปปั่นนะจะได้ปั่นง่ายๆ ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ วันนี้ครีมจะใช้ปลาทูน่านะคะ เป็นกระป๋องมาแบบนี้นะคะ กระป๋องเดียวนะคะ มาแบบนี้นะคะ ครีมจะใช้แค่กระป๋องเดียวนะคะ กระป๋องเดียวก็เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ใช้แค่กระป๋องเดียว ขนมจีนเราก็จะใช้แค่สองก้อนนะคะ วันนี้ ใช้หลายก้อนกินไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเสียไว้ แล้วก็ถ้าไม่พอค่อยต้มใหม่นะคะ ครีมจะต้มแค่สองก้อนพอค่ะวันนี้ วันนี้ครีมไปได้ถั่วงอกกับใบโหระพามานะทุกคน ดีใจมากๆนะว่ามันเป็นช่วงใบฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ผักก็เริ่มหาง่ายแล้วนะคะครีมก็ได้ใบโหระพากับถั่วงอกมานะ วันนี้ก็จะกินถั่วงอกใบโหระพาแล้วก็แตงกวาดองค่ะ ดองครีมก็มาประมาณนี้นะคะ อร่อยนะคะ ขวดแบบนี้นะคะ ใครอยู่เยอรมนีนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ มันไม่ฉุน อ่า เครื่องปรุงเกินไปนะคะ แล้วก็มันมีความเผ็ดนัวๆนิดนึงค่ะ อันนี้ ใช้พริกแกงแดงนะคะ เข้าไปปั่นด้วยนะ ทำให้น้ำยาขนมจีนของเราเข้มข้นขึ้น แล้วก็มันนัวขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดหรือว่าน้ำก็น้ำน้ำยาแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะ ก็ใส่ปลาทูปลาทูน่าเยอะๆนะก็ใส่พริกแกงลงไปปั่นด้วยนะคะ ลองดูค่ะ เนื้อปลาเขาแน่นมากเลยนะคะ ตักใส่ค่ะ เครื่องลงไปหมดแล้วนะคะ คิงก็จะมาปั่นนะคะ ครีมจะใส่ปลาทูน่าอีกกระป๋องหนึ่งนะคะ มันไม่เข้มข้นนะคะ ใส่น้ำปลา ลูกชิ้นปลา ชิมเบิง พอดีเลยค่ะ นัวทูน่ามากค่ะ ใส่ต้นหอม หอมยักษ์ ผัก ต้มขนมจีนค่ะ ใส่เกลือไปด้วยนะคะ หอมมากค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะ ไปทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คิมจะกิน ในคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ไม่ได้กินนานมากนะคะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ มากินขนมจีนฉลองครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะคะ นัวๆเลยจ้า มาค่ะ ครีมกินกับแตงกวาดองด้วยนะคะ ถั่วงอก ผัก เข้มข้นมากเลยค่ะ สรุปได้ใส่ปลาทูน่าสองกระป๋องนะคะ กระป๋องแรกก็เอาไปปั่นเนาะ กระป๋องสองก็เทไปเลยค่ะ จะได้มีเนื้อ ไว้ ให้น้ำยามันเข้มข้นขึ้นเนาะ ชิมดูก่อนค่ะ ไม่ต้องปรุงเบอร์ว่าน้ำปลาชูรงชูรสพอดีค่ะ ที่ไม่มีชูรสก็ใส่แค่ผงรสดีเนาะ แต่ถ้าใครมี คนอร์ก็ดีกว่านะคะ เป็นน้ำซุปเข้มข้นขึ้นค่ะ สุดยอดค่ะ โหระพา ครีมทำ YouTube มาได้ประมาณ หก เดือนนะคะทุกคน ก็ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามดีใจมากๆเลยนะคะ แต่เราต่อไปก็รอเขาอนุมัติ การทำวิดีโอได้รับเงินเนาะ แต่ก็ต้องเอ่อต้องทำชั่วโมงให้ครบที่เขากำหนดขึ้นมาด้วยนะคะ เวลาในการรับชมนะคะ แล้วก็ ยอดคนดูค่ะ ถ้ายังไม่ถึงที่เขากำหนดเราก็ยังไม่ได้รับเงินเนาะ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไรค่ะ เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลานะ ไม่มีใครทำได้วันวันในภายในวันหนึ่งเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใครจะไปรู้ว่าคลิปนี้อาจจะมีคนดูเป็นล้านก็ได้ ใช่ไหม <laughs> สามีเดินผ่านแล้ว โหระพา งามงาม นัวมากค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะ คิมขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี แล้วก็มีอาหารรับประทานที่ดีนะคะ วันนี้ฉลองครบรอบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามค่ะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย